หลักธรรมบำเพ็ญทรงคุณโสภา พระจริยวัตรที่แจ่มสดใส เยี่ยมยนต์พักแย้มงามแผ่น้ำพระทัยส่องสวัยแม้แดนป่าดง
โรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี สำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เข้าร่วมโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และดำเนินการอย่างต่อเนื่อง โดยจัดกิจกรรมตามองค์ประกอบของสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ทั้ง ห้า องค์ประกอบ อันได้แก่การจัดทำป้ายชื่อ การรวบรวมพันไม้เข้ามาปลูกในโรงเรียน การศึกษาข้อมูลต่างๆ การเขียนรายงาน และการนำไปใช้ประโยชน์ทางการศึกษา โดยจัดกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ทั้งกิจกรรมทางวิชาการ ซึ่งเป็นการเรียนรู้ในเชิงบูรณาการ ตลอดจนส่งเสริมให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้า สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับพันไม้ ในรูปแบบต่างๆทั้งในโรงเรียนและนอกโรงเรียน ทั้งนี้เพื่อให้นักเรียนมีส่วนในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช มีบทบาทในการค้นคว้า รวบรวมข้อมูล เผยแพร่ความรู้ และที่สำคัญคือ นักเรียนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช ซึ่งแม้จะมีข้อจำกัดทางร่างกาย รวมทั้งสติปัญญา หรือพัฒนาการในด้านต่างๆ ด้อยกว่าเด็กปกติ แต่ก็มีความสามารถที่จะเรียนรู้และดำเนินกิจกรรมงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนได้เหมือนกับเยาวชนทั่วไป ซึ่งกิจกรรมดังกล่าวสามารถพัฒนาผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษให้เกิดการเรียนรู้อย่างแท้จริง ดังปรากฏเป็นผลการดำเนินงานของโรงเรียนในด้านต่างๆดังนี้ ด้านที่หนึ่ง การบริหารและการจัดการ โรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี ได้ดำเนินงานด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารและการจัดการ โดยการมีส่วนร่วมของผู้บริหาร สนับสนุนการดำเนินงาน คณะครู บุคลากร และนักเรียนให้ความร่วมมือ รวมถึงชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินงาน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครอง ประชุมครู และบุคลากร จัดทำคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการ การดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน วางแผนการดำเนินงาน ด้านการบริหาร รวมกับแผนงานประจำปีของโรงเรียน เขียนแผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ทุกระดับชั้น และทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ ดำเนินงานตามแผนงาน วิเคราะห์ผลงาน ปรับปรุงพัฒนาการดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงานให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบอย่างต่อเนื่อง ด้านที่สอง ด้านการดำเนินงาน ห้า องค์ประกอบ โรงเรียนได้ดำเนินการบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน สู่การจัดการเรียนรู้ในระดับชั้นเรียน มีการวิเคราะห์หลักสูตร และจัดทำแผนบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ครอบคลุมทั้ง แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ ครูนำแผนบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ไปสู่การปฏิบัติอย่างมีประสิทธิภาพ ตามการดำเนินงาน ห้า องค์ประกอบของงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การจัดทำป้ายชื่อพันไม้ โรงเรียนได้ดำเนินการกำหนดพื้นที่ สำรวจพันไม้ ซึ่งมีพื้นที่ศึกษาทั้งหมด สิบ พื้นที่ ติดป้ายรหัสพันไม้ ทำผังพันไม้ ศึกษาพันไม้ในโรงเรียน ตามทะเบียนพันไม้ โดยใช้ ก จุดเจ็ด ขีดศูนย์ศูนย์สาม บูรณาการถ่ายภาพพันไม้ ลงในรายวิชาการถ่ายภาพเบื้องต้น การวาดภาพพันไม้ ในวิชาศิลปะ จัดทำตัวอย่างพันไม้แห้ง พันไม้ดอง ดำเนินการจัดทำป้ายชื่อพันไม้สมบูรณ์ โดยบูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์ ในการจัดการเรียนการสอน ตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ ทุกกลุ่มสาระ และกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ องค์ประกอบที่สอง การรวบรวมพันไม้เข้าปลูกในโรงเรียน โรงเรียนได้ดำเนินการศึกษาภูมิศาสตร์ ศึกษาธรรมชาติของพื้นที่ตามผังพันไม้ กำหนดชนิดพันไม้ที่จะปลูก กำหนดการใช้ประโยชน์ จัดทำผังภูมิทัศน์ จัดหาพันไม้ และปลูกพันไม้ โดยได้รับการอนุเคราะห์พันไม้จากเกษตรจังหวัด ผู้ปกครอง และหน่วยงานอื่นๆ บูรณาการลงสู่การจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการงานอาชีพ เรื่องการขยายพันธุ์ และนักเรียนได้ทำการศึกษาพันไม้หลังการปลูก การดูแลรักษา บันทึกการเปลี่ยนแปลง ศึกษาคุณลักษณะ และสุนทรียภาพของพันไม้ที่ปลูก องค์ประกอบที่สาม การศึกษาข้อมูลด้านต่างๆ โรงเรียนได้ดำเนินการศึกษาพันไม้ในสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ก จุดเจ็ด ขีดศูนย์ศูนย์สาม ครบตามทะเบียนพันไม้ นักเรียนมีส่วนร่วมในการสืบค้นข้อมูลพฤกษศาสตร์ของพันไม้ในสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน มีการบูรณาการลงสู่กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ โดยศึกษาลักษณะภายนอก ภายในของพืชแต่ละส่วนของกระเจี๊ยบเขียว ซึ่งเป็นพืชศึกษาของโรงเรียน องค์ประกอบที่สี่ การรายงานผลการเรียนรู้ โรงเรียนได้ดำเนินการรวบรวมผลการเรียนรู้ คัดแยกสาระสำคัญ จัดเป็นหมวดหมู่ บูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่น ฝึกการเขียนรายงานแบบวิชาการ แบบบูรณาการ มีวิธีการรายงานผลในรูปแบบต่างๆ ทั้งแบบเอกสาร แผ่นพับ แบบบรรยาย เช่นการเล่านิทาน การอภิปราย สัมมนา แบบศิลปะ ได้แก่การถ่ายภาพ การวาดภาพ และมีการจัดนิทรรศการ ให้ความรู้ในห้องปฏิบัติการ งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอ องค์ประกอบที่ห้า การนำไปใช้ประโยชน์ทางการศึกษา โรงเรียนได้นำสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน บูรณาการสู่การเรียนการสอน ทุกระดับชั้น ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยมีการประชุมเพื่อวิเคราะห์ความสอดคล้องของหลักสูตร ลงสู่กระบวนการจัดทำแผนการจัดการเรียนการสอน บูรณาการงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน มีการนิเทศติดตามการจัดการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาวิธีการถ่ายทอดความรู้ให้กับนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน และบกพร่องทางสติปัญญา ศึกษาข้อมูลจากโรงเรียนต้นแบบในการจัดทำคำศัพท์ภาษามือพันไม้ และคำศัพท์อื่นๆที่เกี่ยวข้อง โดยครูที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน รวมกับครูที่มีการได้ยินปกติ ดำเนินการพัฒนา ปรับปรุง ดูแลรักษาแหล่งเรียนรู้งานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ให้มีความพร้อมในการศึกษาค้นคว้าข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับงานสวนพฤกษศาสตร์อย่างสม่ำเสมอ สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับครู นักเรียน บุคลากรในโรงเรียน และหน่วยงานภายนอกอื่นๆได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่สาม ผลการดำเนินงาน จากการดำเนินงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ส่งผลให้โรงเรียนมีความสะอาด เป็นระเบียบ ร่มรื่น เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน สามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ ศึกษาดูงานของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ ร่าเริง กล้าแสดงออก มีความมั่นใจ สามารถช่วยเหลือตนเองได้ มีคุณธรรม และจริยธรรม รู้จักแบ่งปัน ให้อภัย มีความซื่อสัตย์สุจริต ตรงต่อเวลา มีระเบียบวินัยในตนเอง และปฏิบัติตนในการอยู่ร่วมกับคนอื่นได้เป็นอย่างดี มีความตั้งใจ ใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีความกระตือรือร้นในการทำกิจกรรมการเรียนรู้ตลอดระยะเวลาของการเรียน ภายใต้บรรยากาศการเรียนรู้ที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีที่สอดคล้องกับวิถีชีวิตของคนหูหนวก สามารถพัฒนาได้เต็มตามศักยภาพ ไม่แตกต่างจากเด็กปกติทั่วไป บุคลากรในสถานศึกษา มีพฤติกรรมด้านคุณธรรม จริยธรรม เก้า ประการ ที่สอดคล้องกับงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน เปลี่ยนแปลงวิธีสอน วิธีการทำงาน มีการวางแผนการทำงานร่วมกัน ก่อให้เกิดความสามัคคี พึ่งพาอาศัยกันและกัน เห็นประโยชน์ของการเรียนรู้ตลอดชีวิต และสามารถต่อยอดองค์ความรู้เดิมที่มีอยู่ ผู้บริหาร ครู นักเรียน เป็นที่ยอมรับของชุมชนและหน่วยงานอื่น จากพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ที่ทรงเล็งเห็นประโยชน์ของการอนุรักษ์พืชพันธุ์ โดยมีวิธีการปลูกฝัง และสร้างจิตสำนึกให้เยาวชนรักและหวงแหนพืชพันธุ์ไม้ ภายหลังจากโรงเรียนโสตศึกษาปานเลิศจังหวัดลพบุรี น้อมนำแนวทาง โดยการนำงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียนมาใช้ในโรงเรียน เกิดผลการดำเนินงานดังที่กล่าวมาข้างต้น นักเรียนที่มีความบกพร่องทางการได้ยิน และมีความบกพร่องทางสติปัญญา เกิดการเรียนรู้และดำเนินกิจกรรมงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน ได้เหมือนกับเยาวชนบุคคลอื่นทั่วไป ก้าวผ่านข้อจำกัดทางความพิการต่างๆ เกิดจิตสำนึกในการอนุรักษ์และหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติอย่างแท้จริง